โดยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เปิดภาพบรรยากาศมากอะ สาวหล่าอยู่ทางไปบ้านโพนสิม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะกำลังเดินทางไปบ้านโพนสิม สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC หมดทุกคน คือไม้มันกะสีบ่อยากอันนั้นปานใดเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ลงสีเนาะ เฮาต้องลงเคลือบมันจั่งงาม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไม้มันกะหายากแน่ เจ็บหัวพ่อแม่พี่น้อง นี่กะคือรถไม้ทางหน้าสาวหล่านี่กะจำนวน 12 ต้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลูกป้านางเป็นคนขับไปส่ง ตอนแรกสาวหล่าสิเอาซาเล้งออกมาพร้อมกันเลย แต่จักหน่อยก่อนก็ได้ มาส่งไม้ก่อนเนาะ เจ้าของผู้ตัดไม้นี่ ลูกลາວບໍ່ສະບາຍ ລາວກໍເລີຍຕ້ອງເມືອກ່ອນ ແລ້ວກໍເລີຍຫາໃຫ້ລູກປ້ານາງຂັບມາໃຫ້. ເພິ່ນກໍບໍ່ຖະໜັດແນ່ເນາະ ບໍ່ແມ່ນລົດໄຖເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແມ່ນລົດໄຖປ້າບົນ ເປັນລົດໄຖຂອງອັນເຈົ້າຂອງຜູ້ຕັດໄມ້ນີ້ເອງ ກໍເລີຍຂັບບໍ່ຄ່ອຍຖະໜັດປານໃດ. ນີ້ກໍເສັ້ນທາງໄປບ້ານໂພນສິມເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ອອກຈາກບ້ານທ່າເມື່ອກີ້ນີ້. ອັນນີ້ສາວຫຼ້າບໍ່ໄດ້ສະຕັອບຄລິບໄວ້ເລີຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າສາວຫຼ້າຖ່າຍມາຕັ້ງແຕ່ບ້ານທາດພຸ້ນ ອອກມາ ເຂົ້າມາບ້ານໂພນສິມ ວິນຫົວອີ່ຫຼີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວຫຼ້າກະຍັງບໍ່ໄດ້ພົວພັນກັບທາງບ້ານໂພນສິມຊ້ຳ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກເພິ່ນຊິວ່າແນວໃດເນາະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າລົດເປັນຫຍັງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນຫຍັງອະ?
ຍົກໄປຍົກມາ.
ເປັນຫຍັງ?
ນຳໜ້າເລີຍ ນຳໜ້າເລີຍ ໄປເຂົ້າເລີຍນີ້.
ບ້ານໂພນສິມພຸ້ນແຫຼະ ເຂົ້າໄປທາງໂຮງຮຽນ. ບໍ່ ເຂົາແວ່ເຂົ້າບັງ ເຂົາຂາຍຕະຫຼາດວັນພຸດເດ້ ແວ່ເຂົ້າທາງນັ້ນແຫຼະ.
ທາງໂຮງຮຽນ.
ສະໂມ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ. ຍັບເຂົ້າໃນລົດມາ.
ສະບາຍດີ.
ອ້າຍ ບ່າວພາມີມາບໍ່?
ລາວກຳລັງອອກມາ.
ໄປຖ່າຍຢູ່ພຸ້ນໂລດ. ໂດຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສາວຫຼ້າຊື້ M100 ກ່ອນ. ນ້ຳແຊ່ເຢັນຈະມີບໍ່? ນ້ຳບໍ່ມີບໍ່?
โดยเนาะ ซื้อ M100 ไปໃຫ້ຊ່າງເພິ່ນ ເອີຍ คนลงมาส่งไม้พ่อพี่น้องเอ้ย มันเป็น 27,000 สลากก็ยืนถามไม้ มื้อนี้ก็มื้อตลาดนัดพ่อพี่น้อง ตลาดวันพุธ บ้านโพนสิม โอ้ย เจ็บหัวแฮงเลยพ่อพี่น้องเอ้ย สิไหวบ่มื้อนี้ มาแล้ว ป้าพ่อพี่น้อง เตะบานบ่มื้อนี้ สงสัยมีงานเตะบานอยู่ เด็กน้อยก็หลาย รถก็หลายพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้น่ะว่ามีเตะบานแข่ง สงสัยหลายโรงเรียนมารวมกันอยู่ เตะแล้ว โอ้ เสียงเชียร์ ปานหยังเลย โอ้ โอ้ ก็แบบผู้ใดเด้เนาะ มาแต่เช้าแท้ ป้า แดดฮ้อนเลยพ่อพี่น้องเอ้ย สลาสิเป็นวินแล้วนี่ ช่างมาแต่ไสเด้เนาะ เต็มไปหมดเลยผู้ โอ้ ป้าเนาะ สบายดี ป้าเฉพาะว่ารถไฟมาแต่เช้าแท้
เจ้าบ่ยากมากก็ยากหรอกมาโลดเรียกเรียบร้อยเจ้าว่าข่อยบ่ได้
<laughs> ยังบ่ทันได้เงินไหน
เฮ้ยพ่อไปพูด
ส
จะมาเล่นมวย
องเทื่อนี้แล้ว
แล้วเป็นไงนะ
ไอ้ไปถามธนาคารเขาว่าบัญชีอันนั้นบัญชีมันหับเงินบ่ได้ มีแต่เงินตีกลับพู้นแหละแล้วก็ใส่บัญชีใหม่เข้าไปบัดนี้
ทางว่าถ้าใช้บัญชีบ่เสี่ยงก็ได้เด้อ
<laughs> ได้บ่เป็นหยัง
ดีเด้อ
โด ย
โอ้ยเนาะ
สาวหล่าโอ้ยังเก่าเนาะ
โดย ให้เรียกน้ำเรียบร้อยนี่คือกินยากแท้
แม่นพูดบางคนก็ว่าน้องพามีว่าเลี้ยงหมูกระทะเด้อว่ะ
โอ้ยเนาะ
โดย กำเดี๋ยวรัดเอาไม้กันเด้อบ่เชียงเด้ออ่ะ
มียังนะ
ไม้เสา
อ๋อโธ่
เอ้ยสบายดีเด้อมาทุกคน
โดยไปซะเนาะเดี๋ยวคุณเลี้ยงตามไปน้ำหลังเด้อ
โดย โดย ผู้เด้อผู้ชุดเลยผู้ มาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไม้ เข้าในนี่ก็ได้เอาพี่เลยเอาพี่เลย เข้ามาเลยเด้อ เรียกเข้ามาโลด มาอีกใช่ ให้ซาโมเพิ่นหาบอลไว้ไม้กันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไว้ตรงนี้เลยเนาะ เอาสบายดีอีกรอบ
สบายดี
กระติกน้ำจะคือบ่มา
เขาเลยชวนเราเข้ามายังสมัย
จะบอกเขาเอามาเด้อ
โทรหาเราแล้ว
กระติกน้ำมันจำเป็นเด้หมู่มาเห็ดสอบน้ำกินหาน้ำเย็นกินเย็นๆก็บ่มีมันก็บ่แม่นแนวแล้ว ป้าเจ้าทางหน้าไวอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ยังว่างเปล่ามื้อนี้เต็มมาเลยผู้
เสียงแบบ
คนขับรถนี่หน้าตาคุ้นๆ โอ้ยเจ็บหัวแห้งเลย ยูยูยูผู้ขับมานำกันยูนะแม่ โมไปแบบโมไปอยู่ซอยเพิ่นเนาะ โอ้ยเราบ่ได้กินข้าวบ่
โอ้ยบอกทางมานำทาง
อยู่รถพร้อมฮักค่ะอยู่รถ อันนี้เอาลงมองหน่อยเด้อ เดี๋ยวมองไม้สองอันน่ะ
ผู้นำทางกับงามได้ไดเขาทางพิษอีก
เอา
ทางดีๆกับบ่นำมา
เอา คอยจอดนี่เจ้าเขาทั้งนี้
เขาเป็นสี่บ่
เอาสบายดีเด้อ อันนี้ลูกชายป้านางพ่อพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อไปเอาเอ็มร้อยมาให้ทางอ้ายกินไว้
สบายดี พามาทางยาก มีแฮงเด้
บ่ เอาเอ็มร้อยมาให้อ้ายกิน ฮ้อนอีหลีเหรอ ไปนอกก็เอาเอ็มร้อยให้สามโมไปเอาเอ็มร้อยมาทางสร้างเพิ่น เออ บ่แม่นสร้างเนาะ <laughs> ลืม บ่แม่นสร้างเฮ็ดเฮือน
ติดเนี่ย
แม่นใช่บ่ อ้าว ลืม แม่นติ โอ้ย เจ็บหัวมื้อนี้สิเฮ็ดไหวบ่หมู่
บ่ไหวก็พอเฮ็ดนะ เจ้าดีก็จะเฮ็ด
เจนฮะ
มันหาสิหลุดกันนะ
ฮะ
ว้า เจ้าเจ็บหัวเจ้ากะอันแหละ มันจะเอาพักผ่อนก่อน
โอ้ ทางบ่าวเชียง มา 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 มาย่อซอยกันเลย เบิ่งนี่เด้อหมู่ เบิ่งยังมาย่อซอยกันเลย ระวังหัวซักซ้ำผู้ชายผู้ดังว่าตีลังกาลงไปเลย แล้วลูกเป็นอะไร มาจะถามไว้พวกของเราสองคน เจ้านายกข่อยได้ได้บ่ มา
ยังอีก
เข้าเพื่อน
มาถึงเวลาว่าคือมาผิดถึงนี่
โอ้ย ถึงแล้วบ่
โอ้ย พูดเละนี่
เดี๋ยวตัวนี้ก่อนนะ
ดึงมาที่ไหนเอาไปนะ
นักอีเลย
ไม่ยังเลยเนาะ
พี่ พี่โม พี่ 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 พี่
บ่ บ่เยอะ
จับมันมีหลายไม้
จักต้นเบิดนี่นะ
รวมมาได้สามต้น
สามต้น
สามต้นหรือสี่
สองเสาสามต้น
รถเพิ่นก็แก่เนาะ
เลย จับกล้องมาเลย ให้บ่าวเชียงย่อแบกผู้เดียวเลย
กล้องก็คือตั้งไกล แท้เรายินเสียงนะ
แล้วว่าสิแบกใส่เพิ่นแล้วเบิ่งช่วงคือสิบ่ไหวลงมันหนักแท้
ไอ้ดอกนี่เพิ่นเฮ็ดเนี่ยได้อยู่ดอก
แล้วก็เก็บเด้อขี้เหงื่อในดินนะ มาพี่กูถือกล้องได้
เสาไม้นี่เนาะ
โดยเสาดินนำได้บ่เสียง
มันเป็นเสาเฮือนแบบเสาอันนี้บ่เสา
เฮือนสูงอันนี้
อ๋อ
เฮือนไอ้ยัง ที่สั่งยังที่เขายังที่มาส่งเสาดินอยู่2 เมตร 50 12ต้นคือกัน
มาเชียร์เหมือนอยู่ในกองโคตรแล้ว
คักแล้วนี่เนาะ
<laughs> บ่เสียงอยู่ในกล่องคือว่าล่อๆว่ะแต่ตัวจริงเนี่ยสะ
หล่อคือกัน
หล่อคือกัน
อยากได้ยังอยากได้ยังเจ้าอยากได้ยัง <laughs> เออนี่แหละมื้อนี้ ยอมรับเนาะว่าเพิ่น
ไม่ยังบ่ทันลงสี
ว่าฮอดเลย
แม่นฮ้อนกระเดกกระดอ เห็นยังเนี่ยเนี่ย คุมหัว บ่ไหวเนาะฮ้อนกระเดกกระดอ
เอาอันนี้คือยังไง
อันนี้เพิ่นสิมาอยู่ก่อนเด้ ใช่ว่าอย่าดม หาอย่าดม
เนาะบุกเบิกก็เลยชาน
แม่น
ไปลังแล้วบัดนี้มาอยู่นี่เนาะ
ไว้บ่สองคนบ่ไว้ก็ต้องไว้เนาะ
ได้อยู่ ดอกเนาะ
ลูกปะนางเนาะ
เพิ่งจะบ่เชียงคันว่า บ่ซอยอัน กำลังก็ น้ำใจก็ได้อีมั้งเนาะ
โดยโดยโดยได้
เบิ่งไปเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ว่ากัน ตัวนี้ทนนะนี่
ทนบ่
หนักเลย
โอ้
รู้สึกเลยตัวนี้
รู้สึกเลย
กินยิ่งมาว่องเยอะ
หอมเด้
บ่ได้สิลักย่อไป เนาะบางตู้ให้ในเขาเดียวสิลักย่อไป น้ำกินเย็นๆก็บ่มี ขอบคุณค่ะ
มันบ่เงินบ่เห็นไปทางไหนไรอะ
ป้าเด้อบังชุด
บ่เงินดอก
เฮ็ดยังมาถามเฮา ทางนี้กำลังสิตอบว่ายังมาแม่
งามรถตู้เลยเนาะ
เจ้าก็ถามเนาะ
เรารถตู้มาเลย
โดย
โคตรเลาะนี่ ยังมานี่แล้วแหละนี่ ตัวจ้าดอนนี่เนาะเอาซะเนาะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน เหลืออยู่สองปองพอดีเด้อ
โดยมาเป็นหยัง ให้คนเฮ็ดเวียกกินซะ
โดยให้เพิ่นผู้เฮ็ดเวียกซะเนาะ
แม่น
ว่าเพิ่นได้มีแฮงกำลังแน่
อันนี้บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังพากันขึ้นยังลือลือ <laughs> นักลีได้บ่เสียงเอ้ย เอาระวังเก็บเด้อโอ้โห
เอา
โอ้ปลาโต้หอยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่เสียงมาย่อซอยถือว่าเป็นบุญของน้องโมเลย
ยากได้ข่อยสิย่อให้
แม่นแม่น <laughs>
เดี๋ยวเด้อข่อยว่างก่อนเด้อ เป็นข่อยบ่ซอยก็บ่แล้ว
แม่นแม่น
เอาสุดท้ายเด้
<laughs> เอา
เพิ่นชื่อพี่น้อง
เลยเลย เอาขอบมกขอบใจบ่เสียงหลายๆเนาะ
โอ้ย เนาะไปไปไปเมื่อ รถบรรทุกได้เนาะแม่นบ่ แม่นคันนี้ว่าเราขี่ปีนท้องนะ
บ่แม่นติบ่
คนละคันบ่
อันนี้รถสร้างตัดไม้ พาไม้ให้
โอ้คือกันแท้เนาะ
โดยเนาะพ่อพี่น้อง กะเงินจำนวน3 ล้านพ่อพี่น้องค่าไม้แต่ว่าเพิ่นเบิกไปแล้ว ล้านหนึ่ง
ห้า
แล้วก็ ค่าขนส่งก็เอาไปแล้วยังเหลือ2 ล้านตอนนี้พ่อพี่น้อง
เก้า
ตอนนี้ทางสามโมกเพิ่นก็
20 ล้าน
<laughs> 20 ล้าน ว่าไป
เกิน
เอาไปมอบให้ทางอ้ายเพิ่น
มือนะ
อ้ายเพิ่นก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกล
ลูกปะนางเนาะ โดยอ่ะถ่ายรูปนำเด้อ
มาหับตอบแทน
หนึ่งสองหันหน้ามาหมู โดยเนาะก็จำนวนเงิน2 ล้าน เหลือจากหัก
อ้ายเพิ่นก็มาหับแทนเพิ่น
เอาบ่นับก่อนบ่
อ๋อ
บ่นับก็เป็นหยังเนาะ
มันสิบ่แทนด้วย
โดย
20 ล้าน
อ่ะขอมกขอบใจหลายๆเด้อ20 ล้านยังอีกบัดนี้ โดย
เจ้าละ
อ่ะขอบใจหลายเด้อมาส่งเนาะ โดยก็มีแต่สิให้ทาง อวยพรให้เพิ่นทางพี่ลอยเด้อ
ขอบใจเด้อพี่แม่ลอยที่ซื้อ หลักเสาเรือนให้ลูก ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอบใจเด้อ
อ่ะโดยเนาะเพิ่นสิให้คันเว้าหลายก็เพิ่นสิให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็
โอ้
ใหญ่
อันสลากก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพี่เพิ่นหลายๆเนาะที่ว่าเมตตาทางน้องโม โดยก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีคิดหยังทำหยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินเด้อสาธุแล้วก็ตอนนี้เสาก็มาครบแล้ว ก็ยังขาดหลายสิ่งหลายอย่างพ่อแม่พี่น้อง ก็จังได้ก็ฝากในเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC มาสุขุสุขคนเป็นกำลังใจให้สลาน้องพามีกับพาแม่แล้วก็สาวโมเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยเพิ่นก็โตคนเดียวเนาะกับลูกพร้อมกับบ่มีไผมาซอยคุดคุมก็สิให้เพิ่นค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ โดย อ่ะสบายดี
สบายดี
เอา
เอาอีกกลับก่อนนะ
โดยเดินทางปลอดภัยระวังบีเหียเด้อ โดยส่วนทางสั่งก็กลับแล้ว โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ลงไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็มีแต่ขอบใจทางบ่อเสียงเพิ่น ที่มาซอยเนาะ โดยเนาะบ่อเสียง ก็พอดีมาถึงจังหวะเลยเนาะ
จังหวะได้จังหวะได้พี่น้องเอ้ย
โดย อ่ะก็ขอบคุญขอบคุณบ่อเสียงหลายๆโดยให้อยู่ดีมีแฮง
ถ้าจังหวะบ่ได้ โดย โดย
ให้ช่องเจริญเติบโต
สาธุพี่น้องเอ้ยเนาะตัวนี้แหละคักๆเนาะ
โดย
<laughs>
<laughs> สลายยังบ่ทันได้เงินเลย ไปกับน้องทงไปหาไปว่าอยากได้เงินแน่เนาะเพราะว่าเงินเดือนไผก็ออกมาเลย
แต่ว่าแบบซี่นี่ต้องไปเช็คบัญชีเนาะ
โดย
ต้องไปผูกพันมืออีกรอบนึง
แม่นแหละ อันไปแล้วเพิ่นบอกว่าบัญชีตัวนี้มันเป็นบัญชีแบบขายเครื่องออนไลน์บ่แม่นบัญชีรับเงิน เงินก็เข้าบ่ได้
เนาะซะเนาะคันว่าบ่ได้คันว่าบ่ได้จังได๋เอาเลขบัญชีบ่เชียงก็ได้เด้อ
โดยเดือนหน้า โดย <laughs> โดยขอบใจแล้วอะสิได้จบคลิปแล้วบ่เสียงเอ้ย
<laughs> โอ้ยเอาสบายดีอีกรอบหนึงเด้
โดยสบายดี
อพี่น้องเอ้ย